แย่แล้ว งูตัวละสามแสนห้าไข่ติดอยู่ในท้อง แม่งูตัวนี้เป็นตัวสำคัญของฟาร์มมากๆ น้องไข่ออกมาแค่แปดฟอง แต่อยู่ในท้องยังมีอีกเพียบ เดี๋ยวเรารีบเก็บไข่ทั้งแปดฟองออกมาก่อนนะคะ
โอ้โห นี่ไข่ค้างแล้ว ต้องไปเอาออกแล้วเนี่ย ว่า ไม่ได้อะเอาไปหาหมอดีไหมคุณดีน้องเลยดิ
ตอนนี้พี่บินก็เครียดมากๆ เพราะเป็นงูตัวสำคัญ เราก็เลยสรุปกันว่าต้องเอางูไปหาหมอที่โรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงพรีเมียร์กับคุณหมอก๊อฟ เพราะว่าเขารักษาสัตว์ exotic โดยเฉพาะ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณหมอก๊อฟแล้วนะคะ มาถึงก็ต้องชั่งน้ำหนักน้องก่อนเลย
หลังจากที่ชั่งน้ำหนักแล้วก็พาไปเอ็กซเรย์ พอเข้าห้องมาแล้วก็ต้องใส่เสื้อกันรังสีก่อน
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ให้ปิดคอ ปิดไทรอยด์
อ้าวแล้วทำไมไม่ปิดหน้าด้วย
ปิดไทรอยด์ป้องกันไม่ให้ไทรอยด์โดนรังสี
อ๋อ
อืม
แต่ลูกตาโดนได้
ได้ มี snake เนาะ เดี๋ยวใส่ไปเยอะๆเลย มีหลายท่อน
หลังจากที่เอ็กซเรย์เสร็จแล้วไปฟังผลกันเลยค่ะ
ก็เอ็กซเรย์มีไข่หนึ่งสองสามสี่ห้ามีอึอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแก๊สอยู่ส่วนท้าย เดี๋ยว ล้วงเอาแก๊สเอาของเสียของสิ่งขับถ่ายออกก่อน
พอถึงมือคุณหมอแล้วพี่บินก็ดูเครียดน้อยลง น้องงูก็ไม่เครียดด้วยค่ะ ไม่มีการขู่ใดๆเลย และมาถึงขั้นตอนที่ต้องเอาแก๊สออก
มันมันมีอยู่ อืม อืม
หลังจากที่เอาแก๊สกับอึออกไปแล้ว น้องก็ดูหลั่นล้า ต่อมาเป็นขั้นตอนที่ต้องเอาไข่ออกแล้ว และขั้นตอนนี้สำคัญสุดๆ
เพราะเราต้องค่อยๆทำเดี๋ยวไม่งั้นมดลูกจะฉีก
และในที่สุดไข่ก็ออกมาแล้วค่ะ ตอนนี้ได้ออกมาหนึ่งฟอง และคุณหมอก็ฉีดยาให้น้ำเกลือกับแคลเซียมที่เหลือให้น้องเบ่งออกเองได้ ที่อยู่ต่างจังหวัดก็เข้ามาปรึกษาคุณหมอก๊อฟได้ค่ะ ตอนนี้มีสาขาที่ชลบุรีด้วย